สวัสดีครับ มื้อนี้มาเยี่ยมชมคอกควาย ส.ตำลึงทองฟาร์มนะครับ มีควายแม่ท้องเปิดแบ่งนะครับพี่น้อง สูงประมาณ 134 บวกลบ 1 เซนนะครับ สายอ่างครับ สายเพชรอุดรนะครับพี่น้อง มาชมตนๆ นะครับ ผสมกับเจ้าทองสุกนะครับ ได้ 2 เดือนแล้วครับ รับประกันท้อง รับประกันตำหนินะครับ อ่างดีครับพี่น้อง โอ้ งามครับตัวนี้ครับ ลำปลาค่อ คอปลาเข็งนะครับ หลังปลาบูนะครับ ท้ายมะนาวตัดนะครับ ตัวนี้ครับ สวยดีครับตัวนี้ครับพี่น้อง นะครับ ใบหลอดครบนะครับ มีใบมีหลอดครบนะครับ ผสมกับเจ้าทองสุกนะครับ รับประกันท้อง รับประกันตำหนินะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้อง กกขาใหญ่ เงาหางงามครับตัวนี้ครับ โอ้ สวยดีครับพี่น้อง สวยดีครับ เบิ่งรอบตัวนะครับพี่น้องเด้อ สนจิตสนใจก็โทรสอบถามเลยนะครับ 083 259 3327 นะครับ รับประกันท้อง รับประกันตำหนิครับ ลูกตัวที่ 3 นะครับ ได้ท้องครับ สวยครับตัวนี้สวยดีครับพี่น้อง มึงครับ โอ้ หางยาวนะครับ มึงเล็บหนาเลยพี่น้อง เล็บหนาสวยนะครับ เล็บหลังก็สวยครับ ควายบ้านๆ เลยครับ คอกบ้านๆ ครับพี่น้อง สวยครับตัวนี้สวยครับ